พี่ขอถามถึงกระแสข่าวลือหน่อยแบบ
ค่ะ
พอเราเปิดตัวว่าเราเป็นแฟนกับโอ้จริงๆอะไรเงี้ยมันดูแบบเหมือนทำให้แบบมาริโอเขาตกไปอะไรเงี้ยคนมองว่าแบบ
อืม โอ้ถ้าดังกว่านี้ก็
drop ไปอะไรเงี้ย
ก็ไม่ไหวแล้วนะเออก็ดังมาห้าปีแล้วมีงานเต็มทั้งปีล่วงหน้าตลอดเนาะแล้วก็เออดังเมืองนอกเมืองไทยด้วยจะดังกว่านี้หนูว่าก็ก็ไม่ต้องไม่ต้องหลับพักผ่อนกันพอดี เพราะว่านี่โอ้ไม่เคยป่วยเลยนี่ครั้งแรกที่ล้มแล้วนอนโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็คงเป็นสัญญาณว่าเขาทำงานหนักไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าแฟนกระแสไม่ตก
ไม่ดูหนูสิหนูฮอตขนาดนี้แล้วเขาจะฮอตน้อยกว่าหนูได้ยังไงนะเออไม่ไม่ไม่มีทางอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่อยๆอยู่ตัวแล้วมากกว่าหนูว่าเนาะ
เราก็ไม่เราก็ไม่ได้น้อยใจใช่ไหมครับเพราะว่าคนอื่นจะอาจจะมองเราเป็นต้นเหตุอะไร
อ๋อไม่ค่ะไม่น้อยใจเลยเพราะว่าเออไม่มีผลกระทบอะไรกับเราเลยอะไรเงี้ยก็แบ่งคนอื่นดังบ้างไหมคนที่ดังๆก็น้องๆหนูทั้งนั้นก็แบ่งกันบ้างอะไรเงี้ยอืม
มันมีกระแสอินเทอร์เน็ตคือแบบเราชอบโพสต์รูปคู่เขาอะไรเงี้ยคนก็เหมือนแบบเอ้ยแบบ
อืม
อินสตาแกรมหวาน
หมั่นไส้ด้วยอิจฉาด้วยอะไร
อ๋อ ก็อย่าเข้าไปดูสิคะเออนะก็เป็นแบบของส่วนตัวเข้าไปดูก็ต้องทำใจเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวอะไรเงี้ยคนที่เขาดูก็คือส่วนมากมันจะเป็นรูปแบบ art art รูปตลกตลกซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยไม่อิจฉาก็ไม่ต้องเข้าไปดูนะคะ
เคยมีคอมเมนต์แรงๆบ้างไหมคะ
เคยมีบ้างค่ะก็หนูไม่ต้องทำอะไรอะเนาะแฟนคลับก็ช่วยจัดการให้อะไรเงี้ยแต่เราก็คิดว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเนาะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
ส่วนตัวเสีย self ไหมครับ
ไม่ไม่เสียค่ะหนูไม่เคยเสีย self ไม่ไม่เสียเพราะว่ามันมันไม่เกี่ยวกับคนอื่นอ่ะมันเกี่ยวกับตัวเราอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จริงๆมันก็ไม่ผิดเนาะถ้าคนคบกันหรือว่าเป็นแฟนกันแล้วจะมีรูปคู่กันอะไรเงี้ยหนูว่าไม่มีอ่ะสิบแปด
อืม
เออถ้ามีกันนะต้องเป็นเรื่องธรรมดาใช่ค่ะ
อืม พอมีกระแสข่าวมาอย่างนี้กดดันไหมคะ
ไม่กดดันเลยค่ะโพสรูปหนักกว่าเดิมอีกโพสใหญ่เลยคราวนี้สนุกด่าอีกเลยชอบเลยหมั่นไส้นะก็เอาเลยเอาให้สะใจกันถึงที่สุดไป
ไม่กลัวคนมองว่าแบบนี้เราแรงหรือเปล่าอะไร
ไม่ไม่หรอกเราก็ตรงๆเราก็เป็นแบบของเราแบบนี้เพราะว่าคนที่ชื่นชอบเราก็จะรู้ว่าเราไม่ใช่แบบมานั่งเออแอปเฟกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ใช่แบบนั้น
แสดงว่าชิลใช่ไหมคะแบบเรามีแฟนหล่อแล้วคนมาอิจฉาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็อิจฉาหรือหรือไม่อิจฉานั้นก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูไม่ได้สนใจมากกว่าว่าเพราะหนูคิดว่าหลังจากจบงานเนี่ยเดินออกจากเซตหรือออกจากที่ทำงานเราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งเราก็ใช้ชีวิตธรรมดาปกติอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูว่าเดี๋ยวนี้คนก็น่าจะแยกแยะออกแล้วว่าเออดาราก็คือคนนะเขาก็ใช้ชีวิตให้เป็นปกติอะไรอย่างเงี้ย
กิฟจ้ามันมีข่าวที่ว่าเราไปแบบว่าชง
ค่ะ
เชียร์ดิวอริสราให้กับเคนภูมิภูมิแบบหวายคำแรงมากอะไรเงี้ยเรื่องจริงเป็นยังไงบ้าง
อืม อ๋อ หมายถึงว่าแบบชงให้อะไรเงี้ย
เออเชียร์ให้จะไปเอาไปให้
แม่สื่อให้
อ๋อไม่ไม่ได้ชงนะคะไม่ได้เชียร์ค่ะเฉยๆค่ะอย่าเอาหนูเข้าไปเกี่ยวหนูแบบอยากอยู่ตรงกลางแล้วก็คือคือดิวเนี่ยเป็นเพื่อนกับหนูมาตั้งแต่เด็กเป็นเพื่อนตั้งแต่แบบสิบสามสิบสี่ แล้วก็น้องเคนเนี่ยก็ผู้จัดการคนเดียวกับโอ แล้วก็คงจะได้รู้สึกคนรู้สึกเหมือนว่าช่วงตั้งแต่สี่บวกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตสี่บวกหนึ่งซ้อมอะไรเงี้ยเขาจะอยู่ด้วยกันบ่อย เพราะว่าดิวก็จะไปกับหนูหนูก็จะไปดูโออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเป็นเหมือนเพื่อนกลุ่มเดียวกันเขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่าแบบเอ้ยชงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเปล่าไม่ก็ไม่ได้ชง แต่ถ้าเขาวันหนึ่งเขาจะคุยกันเองหรือว่าอะไรนั้นก็เป็นเรื่องของเขาแต่หนูไม่ได้เชียร์ใช่ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เขาก็สานสัมพันธ์กันอยู่
เขาก็สนิทกันนะคะก็ไปไหนมาไหนก็มีพวกหนูไปด้วยตลอดคือก็เจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่แต่ว่าไม่ยังไม่เห็นว่าเขาจะแบบ ถึงขนาดแบบว่าจี๊จ๊ะอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่ากำลังศึกษากันอยู่ใช่ไหม
ก็คงก็คงเป็นเพื่อนๆกันไปก่อนนะคะคงยังไม่อะไรเพราะว่าดิวตอนนี้ก็ enjoy ที่จะอยู่กับเพื่อน happy ที่จะอยู่กับเพื่อนมากกว่า เพราะว่าเขาก็เพิ่งจบมาใช่ไหมเขาก็คงเหนื่อยอยู่ยังไม่อยากทำอะไรก็ตอนนี้เหมือนเขาก็เริ่มโปรเจกต์ที่จะมีละคร casting ละครอะไรอย่างนี้เขาก็คงยังแบบยังไม่
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ hurt แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ hurt ค่ะ happy มากมีความสุขมากเลยค่ะ
เห็นดิวมีรูปหลุดกับผู้ชายอีกคนนึงล่าสุดเลย
อ๋อนั่นมันก็ ไม่ใช่ นั่นเป็นเพื่อนนั่นเป็นเพื่อนกันเออเป็นเพื่อนที่สนิทกัน เกือบหลุด ก็ไม่สาวค่ะก็แมนแต่ว่าเป็นเพื่อนกันเออ กำลังหลุดค่ะขอบคุณค่ะ